สวัสดีครับ พบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาใช้ไพ่ทาโร่ Ancient Egyptian Tarot ดูเรื่องการงานว่าจะเลือกงานไหนดีให้รุ่งในปี สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่งผมก็ได้สุ่มเลือกไพ่มาแล้ว สอง กองนะครับ กองละ สาม ใบ ก็เมื่อทุกท่านดูมาถึงตรงนี้ก็อยากให้ ตั้งสมาธินะครับ นึกถึง บริษัท สอง บริษัทที่ท่านเป็น choice อยู่ว่าจะเลือกทำบริษัทไหนดี หรือว่าท่านอาจจะให้ choice หนึ่งเป็นการทำธุรกิจของตัวเอง อีก choice หนึ่งเป็นการทำงานบริษัทก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันว่า แต่ละกองมีความหมายยังไงบ้างนะครับ กองที่หนึ่งนะครับ ได้ไพ่ The World เจ็ดถ้วย แล้วก็แปดคทานะครับ The World ถือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าทางเลือกที่หนึ่งของท่านจะเป็นบริษัทไหน หรือว่าการทำกิจการตัวเองย่อมเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ เหมาะสมกับท่านที่สุดนะครับ อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ทำรายได้ให้ท่านสูงที่สุด แต่จะเป็นทางเลือกที่ทำให้ชีวิตของท่านลงตัวมากที่สุด เป็นงานที่ใช่ เป็นงานที่ถนัด เป็นงานที่ทำและมีความสุข ทำได้จนแก่เฒ่าเกษียณเลยนะครับ ใบที่สองอย่างเจ็ดถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นข้อเตือนนิดหน่อยว่า งานที่ท่านทำอยู่นี้อาจจะมีคนมาเสนอผลประโยชน์ต่างๆ แล้วก็ดูยั่วยวนใจ ซึ่งท่านต้องดูให้ดีว่าข้อเสนอต่างๆ ข้อเสนออันไหนทางเลือกไหน เป็นข้อที่จะทำให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานได้จริงนะครับ ใบสุดท้ายแปดคทานะครับแปดคทาแสดงถึงความรวดเร็วนะครับ แสดงว่างานนี้ของท่านเนี่ยจะเห็นผลความคืบหน้าความสำเร็จทันใจนะครับ ไม่ต้องรอนาน หรืออาจจะหมายถึงได้เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับ กลุ่มหมายเลขสองได้ไพ่ Justice เจ้าหญิงคทาแล้วก็สิบถ้วยนะครับ ชุดนี้ก็ดีไม่แพ้กันเลย Justice จะให้ผลดีในเรื่องการเซ็นสัญญาข้อตกลงทางกฎหมาย แสดงว่า Benefit ต่างๆ เงินเดือนที่ท่านเรียกก็จะได้รับครบถ้วนตามที่เรียกไปนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าผลตอบแทนอาจจะสูงกว่าทางเลือกแรกนะครับ ใบที่สอง เจ้าหญิงคทาเป็นไปได้ว่าท่านจะมีเจ้านายเป็นผู้หญิงที่ยังดูสาวอยู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ เก่ง ทำงานรวดเร็วบริหารงานได้ดี หรือถ้าหากท่านเป็นผู้หญิงเลือกไพ่ชุดนี้ก็อาจจะหมายถึงตัวท่านเองที่เป็นคน ไฟแรงแล้วก็เหมาะแก่การทำงานนี้นะครับ สุดท้ายสิบถ้วยสิบถ้วยเป็นบรรยากาศที่ มีความสุขนะครับกับการทำงาน แต่ว่าอาจจะแทนว่าเป็นการมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะครับ ไม่ได้คิดไกลวางแผนถึงอีกห้าปีสิบปีข้างหน้ากับการทำงานในที่แห่งนี้นะครับ สรุปทางเลือกสองทางเนี่ยถ้าสั้นๆด้วยความที่เป็นไพ่ The World ทางเลือกแรกอาจจะดีกว่านิดหน่อย แต่ถ้าถามถึงผลตอบแทนการเซ็นสัญญา Benefit ต่างๆ ทางเลือกที่สองก็อาจจะดีกว่านะครับ และไพ่กองที่สองก็อาจจะถูกโฉลกกับคุณผู้หญิงมากกว่านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการทำงานในปี สองห้าหกห้า นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ